ครับรีวิวจากช่อง Pongchai games ครับก็คลิปนี้เป็นคลิปวิธีสอนการลงนะครับ FC 25 หรือ FIFA นะครับ ก็ร้านมีจำหน่ายนะครับเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อมูล 32 จิกลง FIFA FC 25 ไว้ให้นะครับ ก็ จำหน่ายที่ Shopee นะครับ ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ไปลงนะครับ ก็ดูจากคลิปนี้นะครับ คือวิธีการลงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็เสียบแฟลชไดรฟ์ลงเครื่องมาเลยครับ แล้วก็ run enable hen ก่อนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องแบบ HEN นะครับ แล้วมันจะมีอีกเครื่องหนึ่งคือเป็นเครื่องแบบคล้ายๆบอร์ดสวรรค์นะครับ ก็คือไม่มี run HEN ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ run HEN ก่อน พอ run HEN นะครับ มันก็จะมีคำสั่งตัวนี้ครับสำคัญคือเครื่องแปลงจะต้องมีคำสั่งตัวนี้นะครับ Package Manager นะครับ ก็คำนี้ครับ พอ run HEN เสร็จนะครับ แล้วก็เข้ามา แล้วก็นะครับ ลง ตัวนี้คือสำคัญนะครับ ก็ FC 25 คือต้องลงแบบไล่ลำดับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7โอเคนะครับ อันนี้ลงไล่ลำดับนะครับ ส่วนพวกนี้จะลงทีหลังลงก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ครับสมมุติว่าเราลงนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ มาถึงตรงนี้ก็คือโอเค แล้วก็ไปไล่ ไปลงข้างบนครับ คือเว็บแมนนะครับ เป็นโปรแกรม ใครมีแล้วไม่ต้องลงก็ได้นะครับ อันนี้คือลงให้ดูนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเซฟการย้ายนักเตะนะครับ ก็ลงครับ แต่เดี๋ยวมันจะมีวิธีทำมากกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็ดูตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการย้ายเซฟนะครับ Apollo นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็น Multiman นะครับ ก็เช็คดูอีกทีนะครับ 75 อันนี้จะเป็นเว็บ Webman พอดีผมลงผิดลงซ้ำกันนะครับ แต่ว่าให้ลงเป็นเวอร์ชันล่าสุดไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลงเวอร์ชันล่าสุดไปเลย ก็จะได้มานะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับ แต่ยังไม่มองไม่เห็นนะครับ เนื่องจากต้องใช้ Webman ในการรันนะครับ เพราะว่าเล่นผ่าน Multiman ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวโปรแกรมที่ว่าเราลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ Apollo Save นะครับ แล้วก็ Multiman แล้วก็ Webman ตัวล่าสุดตัวนี้นะครับ ก็ 3 ตัวนี้นะครับที่ต้องใช้ เวลาเราลงเกมเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือว่าเราจะ test ว่าเราลงครบทุกตัวไหมก็ เช็คก่อนได้นะครับ ถ้าเราลงไม่ครบอย่างเงี้ยครับ เครื่องมันอาจจะ ค้างนะครับ เข้าตัวเกมไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วิธีเช็คเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ลงใหม่ กดเย็ดให้หมดครับ ก็เลื่อนมานะครับเนี่ยครับคือเราลงนะครับ มันจะขึ้น FC 25 ใน Multiman ถ้าเราเล่นผ่าน Multiman อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้วย ตัวแพ็คมันเยอะเกินนะครับ อันนี้วิธีเช็คว่าเราลงครบทุกตัวไหมก็กดสามเหลี่ยมหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ File Manager นะครับ แล้วกด X นะครับ เช็คเนี่ยครับมันจะเช็คไฟล์พวกนี้ครับ ก็ดูให้ครบนะครับว่ามีครบตั้งแต่0ยันถึง5นะครับ1 2 3 4 5 6ดูตัวนี้ครับ แล้วก็ดูไฟล์ให้เป็น23004นะครับ ตัวนี้ครับ ว่าครบไหมครบไฟล์ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะเล่นได้นะครับ ก็เป็นอันว่าเราลงครบก็จะตามนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยว ออกจาก Multiman เลยนะครับ ต่อไปให้เราลง เว็บแมนนะครับ พอลงครับเครื่องมันจะ restart ไปรอบหนึ่งนะครับเว็บแมน ใครมีแล้วก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องนั่นไปเลยครับ สำหรับคนที่ไม่มีเว็บแมนนะครับ แต่นี้เป็นลงตัวล่าสุดไว้ให้แล้วนะครับ ก็ลงผ่านแล้วก็จะเหลือ Apollo นะครับคือการย้าย save นะครับ นี่ก็ run เห็นใหม่ครับเพราะว่าเครื่องมันรีใหม่ โอเคก็จะได้ตัวเกมมาแต่ว่า นักเตะยังไม่ย้ายนะครับแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่า เวลานักเตะมันยังไม่ย้ายมันจะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับมันยังไม่มี save ขึ้นนะครับให้เราเข้าไปที่ Save Data นะครับของ ps3 ตัวเครื่องนะครับมันยังไม่มี save ขึ้นถึงคือเราลงไปแล้วเมื่อกี้พอมันไม่ขึ้นนะครับเราต้องใช้ Apollo แล้วก็อีกอย่างนึงคือรีเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแบบยังไม่ได้ย้าย save นักเตะนะครับ ใช้เว็บแมนในการเล่นนะครับ
Nossa!
ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับก็ใช้ภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้เลยครับ FC 25 ก็หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปเช็คนักเตะเลยนะครับ ก็อันนี้ผมเช็คไปเลยเชลซีแล้วก็แมนยูนะครับ ทีมหลักไปเลยนะครับ เสื้อนี้อัพให้เรียบร้อยนะครับ ก็ เป็นล่าสุดแล้วนะครับของ ฤดูกาลนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้ยังอัพไม่ 100% นะครับ ในการย้ายนักเตะนะครับ ถ้าเราไม่ทำการย้ายเซฟ ก็จะดูง่ายๆคือแบบมีสเตอร์ลิงอยู่ครับ แล้วก็ซานโชยังไม่มานะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ซานโชยังไม่มาครับปกติซานโชมันต้องย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ก็จะย้ายประมาณ 80% นะครับ 70-80% นี่ครับตัวสเตอร์ลิงต้องอยู่อาร์เซนอลแหละแต่ยังไม่ถูกย้ายนะครับ ก็อันนี้คือจะเป็นตัวเดิมๆที่ยังไม่ย้ายเซฟนะครับ แต่เดี๋ยวเราทำการย้ายเซฟนะครับ ก็เดี๋ยวออกจากเกมเลย ครับหลังที่เราออกมาจากหน้าจอหลักแล้วนะครับ ก็ให้เรา ทำการ reboot นะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องรุ่นเฮนนะครับ ก็เลื่อนไปทางขวานะครับ แล้วมันจะมีคำสั่งตรงแถว Network ตรงนี้นะครับ Network จะมีคำว่า Hybrid Firmware นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเฮนรันเฮนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ตัว S นำหน้านะครับ Service นะครับ เครื่องมือ แล้วก็กดเข้าไป1ที แล้วก็หาคำว่า ถ้าผมอ่านผิดขอโทษนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็ง Rebooting นะครับ Database ก็เป็นคำว่า Reboot นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไป1ทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเครื่องมันทำการรีใหม่ เสร็จแล้วก็กด O นะครับ ส่งคำสั่งนะครับ ให้เป็นการเป็น ตัว save นะครับเอา save เข้าไป ขั้นตอน ซับซ้อนนิดนึงนะครับลูกค้าก็กรอคลิปดูได้นะครับ ก็เปิด reboot มันรีของมันเองนะครับก็จะเปิดเครื่องใหม่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ run เทนนะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่า save มันมายังนะครับให้เข้าไปที่ save นะครับของ PS3 ในตัวเครื่องนะครับ เนี่ยครับมันก็จะได้มาครับ ได้ save ของ FC 25 มาแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ให้เราก็ไปที่Apollo ก่อนนะครับ ให้ไปที่ Apollo โอเค Apollo ตัวนี้นะครับตัวที่เคยลงไว้ กดเข้าไปนะครับ เอ้ยไม่ได้ต้อง run เฮนก่อนครับขอโทษเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไป run เฮนใหม่ โอเคต้อง run เฮนถึงจะเข้าโปรแกรมได้นะครับ โอเคครับก็เลื่อนมาที่ Apollo นะครับ เกมผมลงไว้เยอะนิดนึงเลื่อนช้าหน่อย เนี่ยครับตัวนี้นะครับ ให้เลื่อนมาที่ตัวนี้นะครับHDD นะครับ แล้วก็คำสั่งนะครับ แล้วก็ มันมีฟีฟ่า2อันนะครับให้ดูตรงฝามือนะครับตรงนี้ครับ จะต้องไม่มีตัวสีขาวๆนะครับให้ดูตัวนี้โล่งๆนะครับตัวนี้ เข้าตัวนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วให้หาคำว่าตัว D นำหน้าครับนี่ครับตัวนี้ D นำหน้าแล้วกดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็กด O หนึ่งทีนะครับกดให้เป็นอยู่บรรทัดตัวนี้นะครับบรรทัด0แล้วกดหนึ่งที แล้วกด O หนึ่งทีนะครับเสร็จแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ apply ตัวนี้ ขีดตามนี้เลยนะครับจะได้เข้าใจ พอกดหนึ่งทีแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ครับ error ของมันแล้วก็กด X ออกมาเรื่อยๆ back กลับมาเรื่อยๆนะครับ เราจะออกแล้วคราวนี้ก็จะได้FC 25 สมบูรณ์แล้วครับ ย้ายนักเตะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นย้ายของซัมเมอร์ตัวนี้นะครับซัมเมอร์ฤดูกาลนี้ เรียกไม่ถูกนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ดูบอลเท่าไหร่ แล้วก็มาเว็บแมนตัวนี้นะครับ นี่ครับ eSport 25 กดเข้าไป เพื่อจะเล่นนะครับ นี้ดู save อีกรอบหนึ่งครับอยู่ไหม save มันก็เป็นทำการ edit เรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปเล่น ก็ผมเน้นเข้าไปดูเลยนะครับว่ามีนักเตะมันมีการย้ายไหมครับ ทีมเดิมเลยนะครับ เนี่ยครับก็ เชลซีตอนแรกที่แจ้งไปนะครับไม่มี เจดอนซานโชนะครับ อันนี้ใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมี edit นะครับย้ายเซฟแล้วก็ในการโหลดนะครับ อันนี้ครับซานโชก็จะย้ายมาอยู่เชลซีนะครับ ที่ล่าสุดเลย ก็ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับเนโต้ม ครับเดี๋ยวผมลอง ก็เดี๋ยวไปดูทีมแบบ ยอดฮิตกันเลยนะครับแมนยู ประมาณนี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ โอเค ไปครับ ก็เดี๋ยวเล่นเลยแล้วกันนะครับ ชุดได้ไหมไม่รู้ โอเคชุดได้อยู่ขาว ลองเทสเข้าไปเล่นก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ เวลาย้ายเซฟได้ก็จะประมาณนี้ครับ 100% นะครับ
Y como siempre con ustedes, Fernando Palomo.
Para llevarle a ustedes toda la transmisión de un partido que
อันนี้ ภาคมันจะผมไม่แน่ใจครับว่าเป็นภาคอะไรโปรตุเกสหรือบราซิลก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้
Si hablamos de duelos de gigantes, Manchester United frente al Arsenal es un partido inigualable, Marito.
จะไม่ได้ภาค อังกฤษนะครับ จะเป็นภาค ตัวนี้ครับแต่ ภาษาเป็นอังกฤษเมนูอังกฤษนะครับ
Son dos equipos muy parejos. Y a no ser aquel festival de goles del United 8-2 por allá por el 2011, yo creo que por el resto está muy igualado todo.
Hay clubes, Marito, que tienen esa capacidad de distanciar lo deportivo de lo comercial. El Manchester United puede no ganar e igualmente sigue generando plata.
No, eso está claro, está por encima de todo. Yo creo que hay algunos Se preocupa más por lo segundo que por lo primero, pero fíjate que el United es un gran club y no tiene problemas.
Y ahí le pega. ¡Gol! ¡Gol! Ese gol merece que lo veamos de nuevo.
โอเคก็ประมาณนี้นะครับเทปเบื้องต้นนะครับ ใครสนใจสั่งไปลงเกมนะครับแฟลชไดรฟ์นะครับ FC 25 ก็ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ คลิกลิงก์สั่ง Shopee หรือติดต่อโดยตรงเป็น ไลน์ Pongchai games ครับ สั่งซื้อโดยตรงครับ ก็คลิปจบลงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ อันนี้ก็ผมลืมแจ้งนะครับ เป็นเครื่องCFW นะครับ ก็คือเครื่องบอ2000นะครับ ที่จะไม่มีคำว่าเนี่ยครับรันเฮนนะครับ มันไม่มีนะครับ แต่ว่าเครื่องแปลงเป็นเครื่องแปลงนะครับ ก็วิธีการ reboot ตัว save นะครับเนี่ยครับเลื่อนมาทางขวาเหมือนกันคำว่า network ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีคำว่า custom firmware นะครับ แล้วกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็หาคำว่า เหมือนกันนะครับ Service นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับเนี่ยครับ Rebooting นะครับอันนี้ขอโทษนะครับ อันนี้ก็กดเข้าไปเหมือนกันนะครับ ก็กดอีกทีหนึ่งครับนี่ครับ ก็อันนี้เป็นเครื่อง CFW ตัวนี้นะครับบอ2000โอเคครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจนะครับ ก็สำหรับเครื่อง CFW นะครับ ตัวนี้ที่ไม่มีรันเฮนนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ก็โอเคครับ